เฮีย ออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง เฮียได้ยินไหม โกเสียใจด้วยนะ
ขอบคุณครับ
คดีนี้สิ่งที่ตำรวจกำลังมองหาอยู่ก็คือพยานหลักฐานกับแรงจูงใจ ม้าเป็นคนแรกที่พบศพ แล้วตัวม้าเองก็เพิ่งทะเลาะกับตัวครูไป
พี่ชายคุณมีปัญหาขัดแย้งกับใครบ้างหรือเปล่า
ถ้าสารวัตรหมายถึงเรื่องหุ้นโรงแรม
เธอเป็นเจ้าของโรงแรมนั้นไม่ได้เพราะว่าเธอไม่ได้ใช้นามสกุลจีระอานันต์อีกแล้วเข้าใจไหมสอน
แล้วฉันไม่ใช่ลูกป๋าเหรอพูดออกมาได้เฮงซวย แต่มันก็เป็นแค่เรื่องงานนะคะ
กลับไปทำงานที่โรงแรมเถอะ มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเฮียว่าแกน่าจะลองกลับไปทำงานดูนะ
คุณรู้ว่าพี่ชายคุณเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้านี้ครับ เมื่อวานนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย ก็เลยทานยาแล้วก็หลับไปครับ
คุณทานยานี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่ภรรยาผมฆ่าตัวตาย
ทำไมป๊าบอกว่าแม่ฆ่าตัวตายอ่ะ
คุณทราบไหมครับว่าก่อนที่คุณประเสริฐจะถูกยิงเขาเพิ่งไปจดทะเบียนสมรสกับภรรยาอีกคนหนึ่ง
ไม่ค่ะ
คุณรู้จักคุณพ่อด้วยเหรอครับ
ผมเป็นลูกพ่อ เรื่องเงินมรดกของพ่อผมส่วนของผมกับของแม่มันจะได้เมื่อไหร่ครับ
มาว่ามันแปลกไหม ที่ผู้หญิงคนนั้นจดทะเบียนสมรสกับป๊าได้แค่วันเดียว ป๊าก็ถูกยิง
ผมเห็นสายตาที่กูเมธมองกิมคริส เขาดูโกรธแค้นเหมือนคิดว่ากิมคริสเป็นคนสั่งฆ่ากูเซอร์
เธอคงคิดใช่ไหม ว่าเรื่องผัวผัวเมียเมียมันจะขาวมากพอที่จะกลบเกลื่อนความโลภ ความโลภที่สามารถทำให้พี่น้องฆ่ากันตาย เพื่อแย่งชิงมรดก
ลือทำมือปาก อาม่าไม่ได้เลี้ยงลูกมาให้ฆ่ากัน อาม่าไม่ได้เลี้ยงลูกมาให้ฆ่ากัน
พ่อคงมาสอนอกับม้าไม่ได้อีกแล้วนะ พ่อเป็นตำรวจ
กูแค่ต้องการช่วยมากู
ผมก็แค่ต้องการหาคนยิงป๊าผม ผมจะไม่มีทางหยุดหาหรอกนะ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น